ว้าวยาวยาวทำไงดี
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีแผนจะออกไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ฝนก็ตกไม่พักเลย แต่เพื่อซาซิมิแล้วเราก็จะสู้ค่ะ เราจะใส่เสื้อกันฝนออกไปนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงLasalle's Avenue กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินบุฟเฟ่ต์ร้าน Tsunami sushi buffet ค่ะ ซึ่งเราได้อ่านรีวิวในกลุ่ม Facebook เมื่อคืนนะคะ แล้วก็รีบโทรจองเลย ร้านจะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ เจอน้องหมีแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาเลยค่ะ
นี่ค่ะ เราก็ถึงหน้าร้านแล้วนะคะ สาขาLasalle's Avenue ค่ะ
บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็ตกแต่งน่ารักมากๆเลย เนื่องจากเรามากินตอนพักเที่ยงวันธรรมดานะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ และเราก็เลือกที่จะมานั่งมุมตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตัวส่วนตัว สำหรับเมนูอาหารของทางร้านนะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ของหวาน ของทานเล่น สำหรับเพื่อนๆที่ยังติดรสชาติแซ่บๆแบบไทยๆนะคะ ทางร้านก็มีเมนูยำๆให้ด้วย ของทอดเอย เทมปุระเอยนะคะ ของผัดก็มี ของย่างก็มีค่ะ สาเหตุที่ทำให้เราอยากมากินร้านนี้นะคะ ก็เพราะเมนูที่หลากหลายของทางร้านนะคะ แล้วก็ซูชิ ซาซิมิที่มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ เราสามารถสั่งอาหารผ่าน คิว อาร์ Code เองได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเรียกพี่พนักงานมาจดออเดอร์ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับอาหารเซตแรกที่เราสั่งไปนะคะ ก็มากันแล้วค่ะ เราก็ลองสั่งเมนูซาซิมินะคะ มาดูความสดของอาหารกันนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลย รวมๆแล้วความสดให้ผ่านนะคะ ตรงนี้จะเป็น smoked salmon นะคะ แล้วก็เซตซาซิมิต่างๆที่เราสั่งมา ส่วนอันนี้จะเป็นยำหอยนางรมแซ่บๆนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยการดื่มซุปมิโซะกันก่อนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคำแรกเราขอเปิดด้วยโฮตาเตะซาซิมินะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งหวานค่ะ อันนี้จะเป็นเมนู lobster บดๆอะไรสักอย่าง ทูน่าซาซิมินะคะ เชฟจะหั่นมาไม่หนามากนะคะ แต่ค่อนข้างสดเลยทีเดียว
ส่วนอันนี้จะเป็นแบบดองนะคะ อืม อร่อยเหมือนกัน ก็อันนี้จะเป็นยำแมงกะพรุน อร่อยมาก
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาตาเดียวซาซิมินะคะ เราเคยกินที่นี่เป็นที่แรกเนาะ ขอบอกเลยว่าเปิดโลกมาก อร่อย แล้วก็ละลายในปากค่ะ
อืม ละลายในปาก
ส่วนอันนี้จะเป็นของย่างนะคะสำหรับคุณผู้ชายเขาเนาะเราไม่กินเนื้อ ส่วนสายเนื้อต้องชอบแน่ๆ
คริสปี้ของอันนี้ นี่ อันนี้จะเป็นผงไข่เค็มนะคะ อืมอืม
ส่วนอันนี้จะเป็นซูชิวากิวซอสมิโซะค่ะ แล้วก็จะเป็นซูชิหอยปีกนกนะคะ เมนูนี้ไม่สั่งไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นอิคุระกับคาเวียร์ค่ะ ส่วนอันนี้จำชื่อเมนูไม่ได้นะคะ จะเป็นกุ้ง top ด้วยมันปูค่ะ และนี่ก็จะเป็นเมนูยำๆนะคะ ที่เราสั่งมาตัดเลี่ยนเนาะ โอเคค่ะ มาลองกินกันเลย
นี่นะคะ มีมันปูอยู่ข้างบนนี้ด้วย อืม
คุณเขาติดใจเนื้อนะคะ สั่งมาอีกเซตหนึ่งแล้วค่ะ คำนี้จะเป็นซูชิทูน่าดองนะคะ มากันที่ยำหอยนางรมนะคะ หอยตัวใหญ่น้ำยำก็ไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ กลมกล่อมกำลังดี
ยกที่สองได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ นี่ซาซิมิมาใหม่เต็มเลย สำหรับอันนี้จะเป็น ฟัวกรากับปลาไหล อันนี้จะเป็น special menu นะคะ เอ็นกาวะ
เราก็จะมาลองกินเอ็นกาวาซอสมันปูกันนะคะ
ว้าวยาวยาวทำไงดีอะ ด้วยความที่มันยาวไม่รู้จะกินยังไง อืม ไม่โฟกัสอะ
ซูชิอุนางิฟัวกรานะคะ อร่อยลืมมาก ส่วนอันนี้จะเป็นซูชิมันปูกับมันกุ้งนะคะ พี่พนักงานมาเก็บจานพอดีนะคะ จะ reaction แรงก็เกรงใจ นี่ค่ะ และนี่ก็คือสภาพหลังกิน ส่วนอันนี้จะเป็นซูชิฟัวกราล้วนนะคะ คำนี้คือดีดาตั้งแต่ยังไม่ทันกินเลยค่ะ
อื
เราก็สั่งไข่ตุ๋นมาเพิ่มโปรตีนกันหน่อยนะคะ มาแบบร้อนๆเลย
ควันขึ้นเลย
มาต่อกันที่ของหวานค่ะ
จึง ก็สั่งเป็นไอติมนมฮอกไกโดมานะคะ ข้าวจั๊ว ฮอกไกโด
ลากันไปกับคำสุดท้ายเป็นไอติมรสนมฮอกไกโดนะคะ หอมมากๆ หลังจากกินอิ่มแล้วนะคะ เราก็พามาเดินดูเคาน์เตอร์อาหารนะคะ ที่เชฟใช้ทำอาหารเสิร์ฟเรา สำหรับบุฟเฟ่ต์มื้อนี้นะคะ ราคาคนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้วน ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แถมยังมีคนเลี้ยงอีกด้วย ขอบคุณนะคะ จบมื้อเที่ยงกินอิ่มแล้ว เราก็สามารถลงมาเดินย่อยที่ชั้นล่างได้นะคะ จะมีตลาดนัดเล็กๆ สามารถอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้ค่ะ เราก็แอบมาแวะดูขนมของใช้สินค้าแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ในซูเปอร์ญี่ปุ่นแป๊บหนึ่ง กินอิ่มแล้วหน้าตาก็จะ happy ประมาณนี้ละค่ะ แอบมาดูของหวานในตู้เย็นนะคะ ไม่ได้ซื้อเลยจริงๆ มาดูเฉยๆ เราก็ออกมาเดินย่อยกันต่อนะคะ แต่ว่าก็ต้องทำเวลานะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับไปทำงานไม่ทันเนาะ แล้วก็รีบๆเดิน ค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มาแล้วนะคะเหนื่อยมาก อืมอืม